เขมรป่วนไม่เลิก หลังจากป่วนปราสาทตาควาย ก็มาป่วนที่ปราสาทตาเมือนธมต่อเลย แถมยังห้ามคนไทยเข้าออกอีกด้วย ด้านเจ้าหน้าที่กับนายทหารไทยรู้สึกโกรธมากนะครับ นายทหารระบุว่าคุณเป็นใครมีสิทธิ์อะไรมาห้ามคนไทย ผมเป็นชุดประสานงานที่นี่ ดูสีหน้าก็รู้นะครับว่าไม่พอใจเป็นอย่างมากสำหรับนายทหารไทยของเรา ด้านทหารเขมรก็อธิบายกับนักท่องเที่ยวสีน้ำเงินนะครับ ก็ทำหน้าทำตาแบบมึนๆนะครับ ตอบแบบไม่รู้ไม่ชี้ ด้านนายทหารเขมรก็พาตัวออกไปจากปราสาทในเวลาต่อมานะครับ นี่รู้สึกว่าสถานการณ์ช่วงนี้มันไม่ปกตินะครับ เขมรตั้งใจมาป่วนเราโดยตรงนะครับ ดูจากสถานการณ์ก็รู้ว่า เขมรตั้งใจมาจริงๆ มาเป็นทีมบ้างมาคนเดียวบ้าง ที่ปราสาทตาควายนี่มาเป็นทีมเลยนะครับ กลุ่มแม่บ้าน ชนิดที่ว่าร้องเพลงตบมือกันเสียงดังแบบไม่เกรงใจคนไทยกันเลยทีเดียว ด้านคนไทยนี่ได้แต่ส่ายหัวส่ายหน้ากันเลย กับพฤติกรรมเขมรนี่รับไม่ได้เลยนะครับ